ถนนยาวทอดสายไกลสุดกู่ รอบอ่างดูครึกครื้นครื้นแหล่งน้ำ
สงกรานต์เองก็ตามประเพณีลอยกระทงเองก็ตามเราจัดอย่างมากนะครับ เป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีส่วน พิพิธภัณฑ์เรามีอ่างห้วยขี้หมู เรามีสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ เรามีสวนฟุตการ์เด้น พุทธสงฆ์นะ บ้านใหม่ที่ ฮัลโหลครับ ผมว่ามันเป็นประวัติศาสตร์
นะครับ และในขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นทีมวิ่งนะครับทีมวิ่งนะ เชิญครับทีมวิ่งท่านสสศักดิ์สารามนะ กำลังหลักนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับจำนวนสองรอบด้วยกันนะครับจำนวนสองรอบนะครับผ่านไปแล้วรอบที่หนึ่งนะครับ นายอำเภอท่านผู้กำกับท่านสาธารณสุขอำเภอท่านนายแพทย์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ให้พลัง กับท่านเที่ยวกีฬา ท่านนายอำเภอ โอ้นี่พลังครับก็ต้องขึ้นเนินด้วยนะขึ้นเนิน ขอเสียงปรบมือดังๆครับ วิ่งเดินปั่นปลูก
ยืนเฉียงซ้อนไหล่ครับผมโอเคครับ
นี่ก็คือ ที่เราเห็นนะครับส่วนมาก เดี๋ยวนี้ เราจะเห็นทางด้านการใส่เสื้อเหลือง
มาปลูกต้นไม้มาทำอะไรเนี่ย ว่าอยากมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านโศกแต้ อ่าก็เลยถือโอกาส อ่าไว้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อ่าเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มีสองอย่างมีสองอย่างนะคุณอ่าไหนชาวบ้านโศกแต้ยกมือเห็นเธอเคยเห็นเพื่อนเธอสูบบุหรี่ไหมบุหรี่ไฟฟ้าใครเคยเห็นยกมือ อ่า อ่าเคยเห็นเป็นเวลา มันสูบ เอาไปต้มใส่อะไรอีกลูก ต้มใส่อะไร เอาหมอนี่เอาเธอเอาเขา สี่คูณร้อยนี่เขา เอา กระท่อมต้มใส่ยาแก้ไอ เอายาแก้ไอใส่ เอาโค้ก แล้วก็ไอ้ที่ว่าผงผงนี่ลูกหลา ที่ว่าผงผงนี่เขาเรียกว่าสารประหลอด สารประหลอดมันจะขูดเอาถ้าถ้าไม่มีเงินซื้อก็จะเอากับไฟฟ้าเนี่ยหลอดไฟฟ้านะ หลอดไฟฟ้าหลอดยาวๆนะ ทีนี้เขาก็ที่ไป ตีมันแตกเขาก็ขูดเอาไอ้สารขาวๆที่อยู่ที่อยู่ในหลอดไฟฟ้านะ ต้ม หลอด คนดี คนกล้าพูดกล้าแสดงออกคนกล้าพูดความจริง ทุกวันนี้มนุษย์เนี่ยมันพูดอ่าเอาตาจะอยู่เนี่ยอ่า ตาจะเนี่ย อ่า ไปไปไปเยอะพูดพูดจัด ก็ อ่างานงานนี้นี่ ชื่อว่ามหกรรมท่องเที่ยว ลำปลายมาศเมืองน่าอยู่ แต่วัตถุประสงค์ก็คือหาทุนระดมทุน ป้องกันยาเสพต้านยาเสพติดต้านภัยยาเสพติดคือ ต้องสร้างองค์ความรู้งานนี้งานนี้เขาสร้างองค์ความรู้นะคือทุกฝ่ายเนี่ยต้องไปให้ความรู้กับประชาชนว่าเราจะพึ่งรัฐเนี่ยจะอาศัยรัฐเนี่ยมันมันแก้ลำบาก มันต้องพึ่งตนเองก่อนนะครับรัฐก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญคือต้องแก้ที่ต้นเหตุที่สำคัญคือต้องแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ว่าเอาไปบำบัดทำไมไม่จับทำไมต้องแก้ที่ต้นเหตุว่าทำไมมันถึงติดครูการศึกษาก็ครูก็หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเราเราได้ทุนเราจะสแกนทุกโรงเรียนตั้งแต่ป หก เพราะเราเราได้เห็นแล้วว่าเด็กป หก ก็ติดยาเสพยา เราจะสแกนโรงเรียนในหกอำเภอคือหนองหงส์ลำปลายมาศ คูเมืองพุทธสงฆ์นาโพบ้านใหม่เนี่ย นะเราทุกโรงเรียนจะต้องตรวจ ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อมกัญชายาบ้า นะครับเอาจริง แล้วให้ภาคสังคมให้ภาคสังคมมีส่วนร่วมคือทุกทุก หมู่บ้านจะต้องได้เข้าไป คณะกรรมการระดับตำบลต้องไปทำความเข้าใจถึงเพศภัยของยาเสพติด นี่แหละเป็นเรื่องที่ ยาก แต่ เราจะทำ เราจะทำแล้ว จากที่เรา workshop kick off action เนี่ยก็สู่เข้าการแผนปฏิบัติแล้วทีนี้มันจะเดินมาตามลำดับ นะครับ
มีคนมองว่าเข็นครกขึ้นภู
อ่า มันถ้าถ้าถ้าทำหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนี่เข็นครกขึ้นภูเขาแน่นอนแต่ถ้าประชาชนเห็นว่ามันเป็นหน้าที่ของตัวเองไม่สำเร็จ ที่แล้วมานี่คือ เราไม่ได้กระตุ้นให้ประชาชนรู้ถึงเพศภัยต้องป้องกันตัวเองยังไงป้องกันบุตรหลานยังไงก็มีแต่ว่าต้องอ่ากี่เม็ดมันผิดต้องเสพมันผิดต้องจับได้เท่านั้นเท่านี้ถึงจะปราบได้มันไม่ใช่หรอก มันต้องให้ประชาชนตั้งแต่สถาบันครอบครัวตระหนัก ตระหนักว่าจะป้องกันลูกหลานยังไง อ่ารู้ไหมว่าลูกตัวเองอยู่ป หก นี่ติดยาบางผู้ปกครองไม่รู้เลยแล้วครูรู้ไหมว่าอ่าโรงเรียนเด็กตัวเองติดยาอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่มตั้งแต่ครอบครัวเนี่ยมันถึงจะสำเร็จ ฉะนั้นเราก็มุ่งไปที่เราไม่ได้มุ่งที่ปลายเหตุนะเรามุ่งที่ต้นเหตุงานนี้งานนี้มุ่งที่ต้นเหตุแล้วเหตุปัจจัยนั่นแหละมันมีปัจจัยมันถึงมีเหตุ ขึ้นมาเราก็แก้ที่ต้นเหตุ แล้วก็ลงไปคุยกับชาวบ้านจริงๆแล้วก็สแกนให้เห็นจริงๆว่าหมู่บ้านนี้ เสพค้างคาวเท่าไหร่ติดเท่าไหร่จิตเวชเท่าไหร่จิตเวชตกหล่นเท่าไหร่มันจะไม่ได้ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันอย่างที่ปรากฏในสื่อเนี่ยถ้าเราเอาจริงเนี่ยทุกส่วนเอาจริงเนี่ยมันไปได้
ค่ายทหารเหมาะไหมฮะ บำบัด
โอ้ยผม ตั้งกระทู้สดถามท่านนายกผมก็เสนอว่าการบำบัดนี่ต้องค่ายทหาร อ่าตำรวจนี่โรงพยาบาลนี่แค่แค่รักษานะ ถ้าคิดว่าเอามาบำบัดที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ได้แค่ฉีดยานอนหลับ แล้วนี้หมอที่ดูแลเรื่อง จิตเวชเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วแต่ละโรงพยาบาลยกเว้นโรงพยาบาลใหญ่ๆแล้วก็เอาผู้ป่วยทั่วไปไปรวมกับผู้ป่วยจิตเวชทุกโรงพยาบาลโรงพยาบาลเล็ก นะครับเออะโวยวายพวกนั้นน่ะจะตายก่อนพวกติดยา แล้วก็ทำความลำบากให้หมอแล้วก็ดึงคุณภาพการดูแลการรักษาพยาบาลคนทั่วไปลงอีก